อ๋อ
ใครเป็นไรอ่ะใครเป็นไร
ลุงป๊อกเสียงลุงป๊อกไง
เหรอ เหมือนเหมือนเฮือกสุดท้ายของเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ เราพากให้สนุกเฉยๆ
สิ้นปีแล้วเหมือนสิ้นใจไงลุง
เห็นตังค์ไหมเขาเอามารางวัลมาให้
เห็นเห็นอ๋อขอบคุณครับ
เออเขาตาบอดนะพี่นะ
ตาบอดนี่นี่เลิกตาบอดแล้วนะเลิกตาบอดแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่อยู่ไหนพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับรางวัล
อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนส่งเสียงหน่อยแซ่
น้องโอเล่ครับ
โอเคอ๋อตรงนี้เนาะ แหมมีคอให้นั่งด้วยเป็นหมาเลย
น้องต่ำและก็ น้องแบงค์ครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ใช่ใช่ต้องให้ดูเอ่อจะบอกยังไงดี ต้องให้ดูน่าสงสารกว่านี้
โอ้ ต้องโกนไหม
แล้ว ไม่ต้องโกนโกนก็หัวล้านนะสิ มานี่ เดี๋ยวเราจะ
พระองค์ท่านทำอะไรอ่ะ
ร้อง ก็เห็นเขา
จะ
ที่เคยเขาขอทานอะไรเงี้ยเขามีร้องเพลงร้องอะไรด้วยเผื่อจะได้
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบนะ
คน แต่เราก็ไม่ไม่ ไม่ค่อยได้
ชื่ออะไรอ่ะ
ฉันน่ะเหรอ
อืม
จันทรา
จันทาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยก่อนอุ้ยตายแล้ว ยังมีขอทานอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็
ดูสิ
เขายังนั่งยิ้มอยู่เขาถ่ายรูปกันอยู่
มันเป็นตาบอดนะ
ยังมีขอทานอยู่เลยอ่ะอุ้ยตายแล้วพ่อขอทาน
ทำบุญทำทานให้คนขอทานพิการด้วยครับ
อุ้ยตายแล้วดู
ตาบอดมองไม่เห็น
อุ้ยตายตาบอดแล้วเนี่ย
ตาผมบอด
อุ้ยตายแล้วน่าสงสาร
มองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานด้วยความจะเป็นชีวิตลำเค็ญพ่อยายทำมาตาแกบอด
ชีวิตลำเค็ญ
มองไม่เห็น
เป็นอะไรอะไรอะ
ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวนี้เท่าไหร่นะครับ
ตาเขาบอดหูเขาดับ
รู้ได้ไงเขาเพิ่งมา
เออเรียกเขาไม่ค่อยหัน
เอ๊ะ หรือว่าหรือว่าฉันจะมานั่งขอทานกับพวกแกดีวะ
ทำไมอะฮะ
เอายังไงดี
เอาครับ
อ้าว ทำไมไม่เอาล่ะทำไมละร้อยหนึ่งมันน้อยไปหรือว่ายังไงบอกเจ๊สิก็เจ๊มันเหลือเท่านี้จริงๆเนี่ยมีแค่นี้จริงๆฮะเนี่ยเจ๊น่ะจะให้เนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยเอาไหม
อ่า เอาครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาล่ะนี่ไงฮะเลือกเนี่ยเลือกเนี่ยฮะแค่เงินร้อยหนึ่งมองเป็นน้อยอีกฮะเนี่ยซื้อของซื้อผักให้ได้เนี่ยฮะ
มีประสาทจะกลับซะมั้ง
ทำไมอ่ะ
ไหนเนี่ยดูสิ
มันถามว่าเอาไหมตังค์อ่ะเราบอกเอามันบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา เดี๋ยวต้องเข้าไปกลับประสาทมัน
อุตส่าห์จะทำทานเนี่ยนะเนี่ยก็ทำหรือตอนทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วร้อยหนึ่งเนี่ยเจ๊จะให้เนี่ยเอาไหม
ไม่เอาครับ
เออดีไม่เอา <laughs> มันไม่เอามันไม่ยอมเอา
โอ้ ฉันเอาไปมั่งแล้วกันนะ
โอ้
ดูดูดูองค์หญิงด้วยนะ
ดูดูเดี๋ยวนี้เนี่ยทำบุญนะต้องทำบุญเอาไว้นะทำบุญเอาไว้เยอะๆเลยอย่างเธอเนี่ยทำบุญได้แล้วเนี่ยช่วงนี้กำลังดีเลยเนี่ยบ้านรถกำลัง
ระวังด้วย
เออ
มาเนี่ยแฟนคงแฟนคลับกำลังมีเนี่ยเดี๋ยว รวยเลยอย่างเงี้ยรวยเลยทำเลยรีบทำเลยต้องรีบทำเลยนะ
ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว
ใช่รีบทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงปีใหม่ปุ๊บอะดวงจะตกเลย ลงเลยบ้านเบิ้ลโดนยึดหมดเลยรถรถโดนยึดหมดเลย
เค
ฮะ
นี่เหลืออีกครึ่งชั่วโมงกูก็จะปีใหม่แล้วนะ
รีบเลยไงรีบทำเลยรีบเลย
จะดีอะไรแป๊บเดียวล่ะ
ดวงดีดวงดี
พี่ครับ พี่ครับมาเดี๋ยวต่อคิวนะครับถ้ามาช้า ครับ
ขอโทษนะคะ
มานั่งตรงนี้เลยครับ
เออ เออ
ขอทานใหม่เหรอวะเพื่อน
ฮะ
ขอทานใหม่เหรอวะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมึงมานั่งข้างหลังแล้วเว้ย
และนี่พิพิการจริงๆด้วย
พิการทางไหนวะ
เนี่ย ปากแหว่งจมูกโหว่เลย
โอ้โห โอ๊ยตายแล้วกูว่าแล้วไง
ทำไมอ่ะ
คลินิกนะทำมาไม่ดีไง ทำที่หน้ากูหากูเป็นพิกงพิการ
เห็น
เหรอ
แต่ด้วยชีวิตของผมนั้นมันอาภัพ
จำเลยใช่ไหม
มันมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นทหารหาเรื่อง
ทหารหาเรื่องหาเรื่องอะไรยังไง
ทหารพราน
อ๋อเป็นทหารพราน
ออกลาดตระเวน
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ชายแดน
เออค่ะ
วันนั้นผมจำได้ตอนประมาณบ่ายสองแก่ๆผมเดินลาดตระเวนอยู่
โอ้แก่ๆค่ะ
ผมเดินไปเหยียบกับ
กับระเบิด
กับข้าว เขากำลังนั่งกินกันอยู่เขาก็ถือสตาเสียไปข้างหนึ่ง
อ่ะอ่ะแล้ว
ผมมองไม่เห็นบอดไปหนึ่งข้าง
แล้วแล้วอีกข้างล่ะคะ
ผมไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านเจ้านาย
ค่ะ
เจ้านายเขาไม่อยู่บ้าน ผมได้ยินเสียงสู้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  ผมก็รู้แล้วแสดงว่าเมียผู้พันกำลังอาบน้ำอยู่ ผมก็เลยไปแอบดูอีกข้างที่ตาดีอยู่
โอ้โอ้โอ้
ด้วยความเร็วของผมผมไปตรงรูไม้แตก ผมมองเมียผู้พันเขาจับได้ครับ เขาเอาไม้ทิ่มตาผมบอดอีกข้างหนึ่ง
โอ้ยแล้วเนาะ
คุณจะมาบูลลี่ผม
ไม่ได้บูลลี่ใคร
ผมตาบอดมองไม่เห็นนะ
มันใช้แค่ไม้นะถ้าเป็นกูแล้วกูเอาปืนยิงเลยนะ
ไม่ใช้ไม่ใช้ความ
แล้ว
แต่ด้วยความลำบากลำบนของผม
รุนแรงเลย
พอจะมี
กระเสือกกระสน
ข้าง
ไปอยู่บ้านพี่ชาย
ไปอยู่บ้านพี่ชาย
ก็อยู่กับเขาไม่ได้เขาไล่ออกมา
พี่ชาย
วันนั้นพี่พี่ชายไม่อยู่บ้านผมอยู่บ้านคนเดียว
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
ผมเกิดหิวน้ำ
อือ
ผมเดินไปที่ตู้เย็น
อืออือ
คำคำไปไปเจอขัน ขันอยู่บนหลังตู้เย็น
อ๋อ
บนตู้เย็นผมก็หยิบขึ้นมาดื่มอึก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 
ตักน้ำ ก็อิ่มเลยดิ
หมดขันเลยครับ
เออ
เออ
กลับมาพี่ชายไล่ผมออกจากบ้าน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปกินห้องน้ำเขาจะเอาเลี้ยงเลี้ยงปลา ทุกวันนี้ผมเลอะออกมาเป็นยุงนะ
โอ้
เฮ้ย
อุ๊ยอะไร
อืมมันบินออกจากปากผมไปเมื่อกี้
อย่าพูดเยอะ
ชีวิตเยอะมาก
น่าสงสารมากเลยค่ะแล้วคุณ
ครับ
เจออะไรมาบ้างเนี่ย
ตาบอดเนี่ยอันนี้พูดจากใจเลยนะ
ว่า
คุณคงไม่มีวาสนาที่จะได้เห็นหน้าตาสวยๆอย่างฉัน
เป็นไงบ้างวะ
นะ
เป็นยังไงบ้าง
อยากบอดด้วยคน
อืม อะ
แย่งกันบอดเลย หืมกะไม่มีแต้มกันเลยตอนนี้ เออคุณคุณคะ
ครับ
กินข้าวกันมาหรือยังคะ
โอ้โห หนึ่งปีเต็มแล้ว
โอ้โห
ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ยตายแล้วหนึ่งปีแต่ไม่ได้กินข้าวแล้วอยู่กันได้ยังไง
ผมกินก๋วยเตี๋ยว
นี่ถ้ากูจะถีบเนี่ยใครจะโกรธกูไหม
ได้ได้ได้ถีบหัวกูด้วย คุณบูลลี่ผมเหรอ
คุณคะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยุงยุง
อยู่
ไม่รอดไปได้นะมึง
คุณคะ
ครับ
ฉันสงสารคุณมากเลยคุณยังไม่ได้กินข้าวและที่สำคัญเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ครับ โอ้โห
หาเงินแล้ว
หาเงินแล้วเว้ย
เธอหาอะไรอ่ะ
คุณใจดี
คิดว่าได้เท่าไหร่
เธอยังอยู่หรือเปล่า
อย่างน้อยสักร้อยนึงก็ยังดี
คุณคะ
ครับ
อ่ะ นี่ช้อนค่ะ แล้วก็ไปหาข้าวแดกกันเอาเองค่ะ
เฮ้ย ใจดำ
เป็นไงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แกกูได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรคะน่ะ
นี่รอดไปได้อีกแล้ว กูตาดีสักหน่อยเดี๋ยวมึงเจอ
ไม่หมดปากคุณรอบเดียว
สรุปแล้วมันบอดจริงเปล่าวะ
หูผมเนี่ย
รับรางวัลก่อน
เรียบร้อยแล้วทูลกระหม่อมมาหรือยัง
ผมตาบอดแล้วเพื่อนผมขี้โรคครับเป็นหลายโรคครับเป็นเป็นไข้ปวดหัวตามมือร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหมอแม่เล็กน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตาพิการอาหารไม่ย่อย
พอแล้ว พอแล้ว
ป่วยง่ายครับป่วยง่าย ตายเถอะถ้าเป็นแบบนี้
ไม่ค่อยดีนะพี่ยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของหญิง หญิงอนุญาตให้ขอทานทั้งสองคนเงยหน้า แล้วก็ชมพระพักตร์ของหญิงได้เลยนะจ๊ะ
โหใจดีจังเลยองค์หญิงเปิดโอกาสให้คนตาบอดได้มองหน้าด้วย ขอให้องค์หญิงทรงพระเจริญ
อืม
นี่
พอแล้ว
จะมาช็อตหรือเปล่านะฮะ
พอแล้ว ก็นี่ไงก็มีเราไงตาดีเรามองได้ไง
เฮ้ย เป็นอะไรจ๊ะ
ไม่รอดกูหรอก หายไปไหนวะ
จะเห็นได้ไงในตาบอด
อ่ะ เห็นไหมน่ะเห็นยุงไหมเหรอ
ยังมองอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอพระราชานุญาต เชยชมพระพักตร์ขององค์หญิงนะพะยะค่ะ
หญิงยินดีจ้ะ
ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
ทูลเจ้าองค์หญิง
เป็นบุญนะรู้หรือเปล่าไม่มีใครที่จะได้เห็นพระพักตร์องค์หญิงได้นะ
เจริญสุขนะจ๊ะ ขอทาน
ไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นบุญนะ
อืม
เป็นไง
หมดกระเพาะยังยุงมึงอะ
เป็นไงบ้าง
ยังเหลืออีกเยอะเลย
เฮ้ยมันตบที่หลังเวลาเขาไอ้นี่จะตบสิ
คนอะไรกินยุง
นี่เป็นนางเขาหรือว่าไส้โตกินยุง
เอ่อน้องๆรับรางวัลเลย แบงค์รับรางวัลได้เลย
สวยนะจ๊ะ ครับ อ๋อ
ใครคนไหนให้ฮะ
ข้างนี้ข้างนี้
เดี๋ยวกระหม่อมฉันมานะพี่ยะค่ะ
จ้า
คุยกับองค์หญิงไปก่อน เอ็น entertain องค์หญิง
องค์หญิงเล่นนี่ได้ไหม
เล่นอะไรจ้า
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ปอยปอยแล้ว
นี่
ตาดีๆองค์หญิงตบนะ เพราะว่ามันอยู่ในท้องของฉันเยอะ
สรุปเธอตาบอดจริงๆหรือเปล่านะฮะ
บอดดิบอดบอด
อ๋อบอดแบบใดฮะ
บอดแบบใดอะเจอใส่ว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวกูคงทำไง เฮ้ย คุณครับ สงสารผมนะครับ อย่าให้ผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้เลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ